สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงิน 10,000 บาทจากทางธนาคารออมสิน เช็ค 5 ข้อ กู้ยังไงให้ผ่าน สามารถฟังรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะคะ จากที่ผ่านมาพบว่ามีประชาชนถูกปฏิเสธสินเชื่อจากทางธนาคารออมสินจำนวนไม่น้อย โดยนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินยอมรับว่า การขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ครั้งล่าสุด มียอดปฏิเสธสินเชื่อรายย่อยสูงขึ้น สะท้อนเครดิตที่ต่ำลงของผู้ขอสินเชื่อ ซึ่งมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ส่งผลกระทบหนัก โดยมีหลายคนสอบถามเข้ามาว่าทำไมขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ถึงไม่ผ่าน ผู้อำนวยการจากทางธนาคารออมสินได้ให้ข้อมูลว่า หลังจากที่ทางธนาคารออมสินได้เริ่มดำเนินโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยในประเทศไทย โดยให้กู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นมา จากการสำรวจในเบื้องต้นพบว่ามีจำนวนคนที่ถูกปฏิเสธสินเชื่อในโครงการนี้มากขึ้น ซึ่งสะท้อนถึงเครดิตของคนกลุ่มนี้ที่แย่ลงกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งคนที่ถูกปฏิเสธสินเชื่อในโครงการนี้ เช่น คนที่เป็นหนี้เสียแล้ว ซึ่งการปล่อยสินเชื่อนั้น ทางธนาคารก็จำเป็นต้องดูแลสถานะของทางธนาคารด้วย ทั้งนี้โครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ธนาคารออมสินได้ให้บริการผ่านระบบแอปพลิเคชัน MyMo ของทางธนาคาร โดยไม่ต้องไปที่สาขาของธนาคาร แต่ต้องกรอกข้อมูลสัญญาเงินกู้ จนถึงการอนุมัติสินเชื่อและการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้กู้ ซึ่งทั้งหมดจะใช้เวลา 1 วันเท่านั้น นอกจากจำนวนคนที่มาใช้บริการบนแอปพลิเคชัน MyMo จำนวน 9 ล้านราย ทางธนาคารออมสินได้กลั่นกรองเบื้องต้นสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับสินเชื่อดังกล่าวแล้วจำนวน 6 ล้านราย ขณะนี้ได้อนุมัติไปแล้ว 2.5 แสนราย อย่างไรก็ดี ทางธนาคารได้กำหนดเป้าหมายเบื้องต้น ที่จะให้สินเชื่อดังกล่าวจำนวน 1 ล้านราย คาดว่าเป้าหมายดังกล่าวจะสามารถทำได้ภายในไม่เกิน 2 เดือน นับจากโครงการนี้ และทางธนาคารออมสินได้ให้ข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ของทางธนาคาร เพื่อช่วยแนะนำการ checklist สำคัญของตัวเองก่อนการขอสินเชื่อทั้งหมด 5 เรื่อง เพื่อเป็นการเช็คความพร้อมในการขอสินเชื่อที่แต่ละครั้ง และมีโอกาสได้รับการอนุมัติสินเชื่อมากขึ้น ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ให้เช็คตัวเองก่อนไปขอสินเชื่อ โดยทางธนาคารออมสินได้เปิดเผยว่า checklist สำคัญก่อนการขอสินเชื่อ สาเหตุที่ทางธนาคารไม่ปล่อยสินเชื่อมีหลายกรณี แตกต่างกันไปตามเงื่อนไขของแต่ละที่ ซึ่งกรณีของการขอสินเชื่อที่ไม่ผ่าน มีความแตกต่างกันออกไป เช่น หากเราเป็นเจ้าของกิจการที่ต้องการขอสินเชื่อเพิ่มสภาพคล่อง แต่เรากลับไม่มีอะไรไปค้ำประกันเลย แบบนี้โอกาสที่จะผ่านค่อนข้างน้อย เนื่องจากการที่เราขาดสภาพคล่องเป็นเรื่องที่เสี่ยงสำหรับการปล่อยสินเชื่อของทางธนาคาร ทางที่ดี เราควรมองหาหลักทรัพย์ค้ำประกันไปยื่นเสนอต่อเจ้าหน้าที่ของทางธนาคาร ก็จะผ่านได้โดยง่าย หรืออีกหนึ่งตัวอย่าง หากเราเป็นบุคคลธรรมดาและต้องการขอสินเชื่อส่วนบุคคล เราต้องเช็คเครดิตบูโรของเราให้เรียบร้อย หากติดปัญหาต้องรีบแก้ไข ด้วยการยื่นชำระเงินคงค้างต่างๆ เพื่อยืนยันขอยกเลิกแบ็คลิสต์ทำได้ดังนี้ก็จะขอสินเชื่อผ่านแบบสะดวกไม่ติดขัด และทำให้มีโอกาสได้รับพิจารณาสินเชื่อมากขึ้น 2. ตรวจสอบเอกสารสำคัญให้ครบถ้วน เอกสารในการขอสินเชื่อขึ้นอยู่กับประเภทของสินเชื่อ แต่เอกสารหลักๆ เราควรเตรียมให้พร้อม เทคนิคง่ายๆก็คือ ลองโทรไปสอบถามเอกสารสำคัญต่างๆ และจำนวนสำเนาของเอกสารที่ต้องใช้ เตรียมให้พร้อมก่อนที่จะดำเนินการจริง จะช่วยลดระยะเวลาในการอนุมัติได้มากเลย ตัวอย่างเช่น สมุดบัญชีธนาคารหรือ Book Bank ควรมีการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอ หรือในกรณีที่ statement มีรายได้เข้ามาไม่แน่นอน ไม่มีรูปแบบตายตัว หรือมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือบัญชีเราอาจจะแห้ง นั่นคือสัญญาณที่ไม่ดี หากเรานำเอกสารนี้ไปขอสินเชื่อ โอกาสที่จะไม่ได้รับการอนุมัติจะสูงกว่า การเตรียมเอกสารเหล่านี้ให้พร้อมอยู่เสมอจึงเป็นเรื่องสำคัญของการขอสินเชื่อ 3. ตรวจสอบความสามารถทางการเงิน คือ ความสามารถที่เราจะสร้างรายได้เข้ามาได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะนั่นคือความแน่นอนและความน่าเชื่อถือ ที่เราสามารถผ่อนชำระดอกเบี้ยเงินกู้ได้ทุกงวด ดังนั้นก่อนที่เราจะไปขอสินเชื่อ ควรตรวจสอบความพร้อมทางการเงินของเราเสียก่อน หากเราเป็นเจ้าของกิจการ ควรมีกระแสเงินสดเข้าสู่กิจการอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้การอนุมัติสินเชื่อผ่านได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอน 4. ให้ตรวจสอบเครดิตของตัวเราเอง การตรวจสอบเครดิตของตัวเราเองทำได้ง่ายๆ ด้วยการยื่นขอตรวจสอบเครดิตบูโรกับทางธนาคาร อาจเป็นธนาคารที่เราต้องการขอสินเชื่อก็ได้ เพราะการตรวจสอบเครดิตของเราเป็นปัจจัยสำคัญที่ทุกทางธนาคารจะใช้ในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ สำหรับคนที่คิดว่าเรามีเครดิตตกค้าง ควรดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนไปขอสินเชื่อจะดีที่สุด และ 5. เตรียมหาผู้ค้ำหลักทรัพย์ค้ำประกัน การอนุมัติสินเชื่อนั้นหลายประเภทจำเป็นต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันหรือมีผู้ค้ำประกันที่น่าเชื่อถือ ดังนั้นการขอสินเชื่ออาจต้องมองหาหลักทรัพย์ที่เหมาะสมกับวงเงินที่ขอสินเชื่อ หากหลักทรัพย์นั้นๆยังไม่เหมาะสมพอ ก็ควรหาหลักทรัพย์เพิ่มเติม หรือผู้ค้ำประกันในกรณีอื่นๆ หรือแม้แต่หาผู้กู้ร่วมที่มีความน่าเชื่อถือมากๆ ก็จะช่วยให้การอนุมัติสะดวกและรวดเร็วขึ้น เพียงทำตาม 5 ข้อนี้ การขอสินเชื่อและการอนุมัติสินเชื่อของแต่ละธนาคารก็จะง่ายขึ้น
หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตก่อนใครให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ